สวัสดีค่ะ กิ๊กจาก HiScent นะคะ HiScent เป็นแบรนด์ที่กิ๊กกับพี่ปุ๋มช่วยกันสร้างขึ้นมาเอ่อ ด้วยชื่อของแบรนด์นะคะ HiScent เนี่ยตัว HiScent คำว่า High หมายถึงสูง Scent แปลว่ากลิ่นนะคะ หรือบางทีเขาจะเรียก scent เฉยๆ HiScent เฉยๆแล้วก็เอ่อตัว ตัวคำว่า High เนี่ยหมายถึงสูงกลิ่นสูงแสดงว่ากลิ่นแพง แล้วก็ ตัวคำว่า High มีอีก meaning meaning หนึ่งนะคะเป็นความหมายหนึ่งคือการทักทาย High กับคำว่ากลิ่นมารวมกันเป็นคือกลิ่นทักก็คือใช้แล้วมีคนทักค่ะ เอ่อตอนนี้ก็ แบรนด์ของเราก็เริ่มเปิดตัว น้ำหอมขึ้นมานะคะทำมาจากความตั้งใจของของกิ๊กและพี่ปุ๋มเพราะว่าอยากให้ เราได้ใช้น้ำหอมที่ดีมีคุณภาพในราคาที่ไม่สูงมากและกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะคุณ เป็นกลิ่นที่เราคัดเลือกแล้วมาจากกลิ่นทั้งหมดประมาณ ห้าสิบหกสิบกลิ่นแต่เราเลือกกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีที่ได้ใช้แล้วเราก็อยากให้คนอื่นได้ใช้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เขาอาจจะชอบเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเออก็เลยอยากจะแบบสร้างตัวแทนขึ้นมาเออมันเป็นคลิปแรกที่กิ๊กทำกิ๊กก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เออเราชอบใน product ของเราเราอยากจะนำเสนอเหมือนที่เอ่อถ้าเรามีโอกาสได้ไปนำเสนอกับลูกค้าของเพื่อนๆหลายๆคน เราก็อยากจะนำเสนอว่า จุดเด่นของเราคืออะไร จุดด้อยของเราคืออะไร เอ่ออย่างเช่นจุดเด่นของเราก็คือเรื่องเอ่อความเข้มข้นของน้ำหอมซึ่งตัวน้ำหอมเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยมีความเข้มข้นสูงมากและแอลกอฮอล์มีน้อยมาก ซึ่งเหมาะสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นฉุนของแอลกอฮอล์ที่อยู่ในน้ำหอม และการแต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆถ้าเราจะไม่ใส่เลยมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตัวช่วยใน การกระจายกลิ่นได้ดีขึ้น แต่ว่าของเราใส่ในปริมาณที่น้อยมากส่วนใหญ่ของเราจะเป็นหัวน้ำหอมเพียวๆซึ่งมันจะทำให้กลิ่นติดทน มากแต่ว่าคืออันนี้ต้องให้ความรู้นิดนึงว่า เอ่ออย่างน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะเอ่อขวดละสี่ห้าพันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะติดทนทั้งวัน เพราะว่าบางกลิ่นที่ไม่มีกลิ่นอ่อนๆ ก็อาจจะติดทนแค่ สี่ห้า ชั่วโมง แต่ถ้ากลิ่นไหนที่มันเป็นกลิ่นที่มันรู้สึกว่ามันหนัก มันก็จะติดทนแบบ เอ่อ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงหรือทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอ่อตรงเนี้ยตัว Product ของเราอ่ะมีให้เลือกทั้งกลิ่นที่แรงและกลิ่นที่อ่อนโยน ที่เรารู้สึกว่าฉีดแล้วเราเออเป็นเป็นมิตรกับคนรอบข้างอะไรเงี้ย แต่บางคนก็ชอบกลิ่นน้ำหอมที่เอ่อที่หนักๆที่ฉีดแล้วดูโดดเด่นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มีให้เลือกหลายแบบ ของผู้ชายเรามีทั้งหมดห้ากลิ่นด้วยกัน แล้วตอนนี้ของผู้หญิงก็จะมีกลิ่นทั้งหมดห้ากลิ่นเหมือนกัน แต่กิ๊กจะแนะนำทีละกลิ่นนะคะ แต่ว่าคือจะบอกหัวใจของของเอ่อน้ำหอมก่อนละกันว่า ตัว อี ดี พี เนี่ย N N The Perfume ของกิ๊กเนี่ยคือเป็นระดับที่เกือบเข้มข้นสูงสุดรองจาก Perfume แล้วก็ติดทนนานได้ ถึง สี่ถึงหก ชั่วโมง และเคลมว่าติดบนร่างร่างกายเนี่ย สี่ถึงหก ชั่วโมง แล้วก็บนเสื้อผ้าเนี่ย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แต่กิ๊ก confirm ว่า สำหรับ การที่เราได้ทดลองใช้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ อย่างพี่ปุ๋มน้ำหอมผู้ชายที่พี่ปุ๋มฉีดทุกวัน เออกิ๊กกิ๊กเป็นคนที่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าของพี่ปุ๋มคือ ขนาดเอ่อถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วยังไว้ในตะกร้านี่คือกลิ่นยังอยู่ในตะกร้าอยู่เลย อันนี้ confirm ได้ค่ะ แต่ว่าเออตรงเนี้ยมันก็แล้วแต่ เพราะว่าแต่ละคนนะผิวสัมผัสของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็เอออาจจะเป็นคนที่ดูดซับกลิ่นได้ดีกว่า แต่บางคนก็อาจจะดูดซับกลิ่นได้น้อยกว่า แต่เรามั่นใจค่ะว่าน้ำหอมของเราเนี่ยเอ่อจะทำให้เพื่อนๆประทับใจ เอ่อในราคาที่เราเอื้อมถึงราคาที่ย่อมเยา แล้วก็ตอนนี้ค่ะเอ่อ หลักการของน้ำหอมอะถ้าสมมติว่าเราจะขายให้ลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเอ่อกลิ่นแรกนะคะ ที่ฉีดแล้วที่เราเอ่อมันจะเป็นกลิ่นเขาเรียกว่าเป็นสัมผัสแรกคือเอ่อกลิ่น top note top note เนี่ยเป็นกลิ่นแรกที่จะได้ได้กลิ่นตอน สิบถึงยี่สิบ นาทีแรก ที่กิ๊กจะเขียนไว้อะค่ะในรายละเอียดของน้ำหอมแต่ละตัวมันจะมีคำว่า top note middle note base note แต่จริงๆคือเอ่อเพื่อนๆไม่ต้องไปจำรายละเอียดทั้งหมดหรอก คือจริงๆก็คือกลิ่นแต่ละกลิ่นอ่ะมันก็จะมีรายละเอียดของกลิ่นว่ากลิ่นเป็นแนวนี้นะ ประมาณนี้นะ เหมาะสำหรับคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกิ๊กก็ทำคลิปเพื่อมา present แบบ คร่าวๆเนาะเพราะว่ารายละเอียดทั้งหมดจริงๆก็ต้องดูในเพจ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดที่ มันเหมือนเป็น กึ่งๆว่าเรา เราต้องจำรายละเอียดเยอะมาก แต่จริงๆอ่ะคือจริงๆแล้วถ้าเราขายลูกค้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจำรายละเอียดอะไรเยอะมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคือพอให้รู้ว่า product ของเราอ่ะมีอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอย่าง middle note เนี่ยก็คือเป็นกลิ่นรองลงมาเอ่อจะเกิดขึ้นอยู่ประมาณช่วง สามถึงหก ชั่วโมง ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นเออเป็นกลิ่นในพวกประมาณพวกกลิ่น floral เอ้ย for floral เสร็จแล้วก็ตัว base note อะค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นที่ติดทน ยาวนานตลอดทั้งวัน เป็นกลิ่นที่อยู่กับเราประมาณ แปด ชั่วโมง ซึ่งส่วนใหญ่อะมันจะเป็นกลิ่นประเภทเเกี่ยวกับพวกไม้ พวกวานิลา พวก amber petrichor มัส แล้วก็หญ้าแฝก ซึ่งถามว่าในแต่ละกลิ่นเนี่ย มันก็จะมี รายละเอียดที่ต่างกัน แต่ว่ากิ๊กอาจจะมา present คร่าวๆเกี่ยวกับว่า เอ้ย ถ้าสมมติว่าเรามีลูกค้าคนหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่า เอออยากแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราให้เขาอะนะคะ ว่าเออผลิตภัณฑ์ของเขาอะเออของเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างถ้าเป็นกลิ่นแรกของกิ๊กนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น ตัวนี้ ไม้ชานค่ะ ไม้ชานเนี่ยคือกลิ่นแรกของเป็นตัวที่กิ๊กเริ่มทำเป็นกลิ่นแรกนะคะ ตัวเนี้ยเออมันก็จะแบบให้ความรู้สึกเหมือนเออเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน เป็นกลิ่นหอมของดอกไม้ แต่ไม่ได้หวานจนเลี่ยน คือหวานแบบสดชื่น เหมาะสำหรับเออสาวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบกลิ่นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่สอง เอ่อที่ทำมาเป็นตัวที่สอง ตัวนี้ เราจะสังเกตได้จากโลโก้นะคะ เพราะว่าคือกิ๊กกับพี่บุ๋มใส่ใจที่เป็นคนที่ create ออกมาเอง เพราะว่าเราจะได้ โลโก้เราอาจจะได้สื่อถึงถึงกลิ่นของเราว่าแต่ละกลิ่นของเราอ่ะมีลักษณะเฉพาะอะไรบ้าง อย่าง Berry Her เนี่ยตัวชื่อชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเบอร์รี่ เบอร์รี่ก็คืออมีกลิ่นของผลไม้เป็นกลิ่นหลัก แล้วก็ ฉีดแล้วก็จะให้ความรู้สึกสดชื่น สดใส ออกเอ่อ ดู เป็นคนที่เหมือนผู้หญิงที่แบบ ร่าเริงสดใสแล้วก็เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าเออรู้สึกว่ามันหอมกลิ่นเป็นกลิ่นสไตล์ประมาณผลไม้ผสมดอกไม้ อันนี้นะคะตัว Berry Her ก็ตัวนี้ก็จะขายดีเป็นอันดับสอง แต่ตัวแรกที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็คนนี้เออนิยมมาก เป็นแบบ best seller ของเราคือตัวนี้ แต่ว่า อืม เออคือตัวนี้กระแสตอบรับดีมาก เพราะว่าส่วนใหญ่คือเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายมาก คือเราสามารถใช้ได้ทุกวัน คือน้องๆ หรือเด็กอายุ สิบห้า สิบหก อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ มันเป็นกลิ่นอ่อนๆ น่ารักน่ารักอะค่ะ คือมัน แล้วก็มันไม่หวานจนเลี่ยนจนเกินไปที่กิ๊กในความรู้สึกกิ๊กนะคะ แล้วก็ ตัวเบอร์รี่เนี่ย จะ เอ้ย ตัว ตัว โทษนะคะ ตัว เบอร์รี่ตัวนี้ ก็จะให้ความรู้สึกแบบมั่นใจขึ้นมานิดนึง เอ่อ หมดประมาณ ยี่สิบ กว่า อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ยี่สิบ กว่า เราก็ เออ อืม รู้สึกว่า เออ มีเป็นสาวมั่นขึ้นมาอีกนิดนึง อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่นตัวต่อมาที่ ที่ทำนะคะ คือตัวนี้ เป็นกลิ่นที่ best seller กลิ่นที่แรงที่สุด ในบรรดากลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงของเราอะนะคะ มันก็คือ เอ่อ แต่มันไม่ได้แรงมาก แต่ว่าคือมันมีความแบบเป็นกุหลาบ กุหลาบแบบกุหลาบแดง ที่สื่อถึงกุหลาบแดงคือความเซ็กซี่ เอ่อ ความรู้สึกว่าฉีดแล้วคือน่าค้นหา เอ่อ ฉีดแล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ กลิ่นก็ไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ว่าคือพอฉีดแล้วจะรู้สึกว่า เอ้ย เรามั่นใจนะ อะไรเงี้ย มีความมั่นใจขึ้น จริงๆน้ำหอมอ่ะเป็นอะไรที่ อืม เสริมสร้างบุคลิกภาพอะค่ะ เอ่อ มันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเอง เออ มันเหมือนสมมติว่าวันนี้เราอยากจะฉีดกลิ่นนี้ อีกวันเราอาจจะอยากฉีดกลิ่นนึง มันให้ความรู้สึกที่มันหลากหลายในความรู้สึกของเรานะคะ เออ แล้วก็ตัวต่อไปที่กิ๊กจะแนะนำเป็นตัว อ่า ฟรีเซีย ฟรีเซียเนี่ย เอ่อ กลิ่นโน้ตแรกสัมผัสแรกของเขาจริงๆคือกลิ่น กลิ่นแพร แล้วก็จะมีกลิ่นดอกฟรีเซีย ซึ่ง เอ่อ เราจะได้กลิ่นตรงนี้เป็นกลิ่น กลิ่นรองลงมาหรือ หรือกลิ่นหลัก คือโดยรวมๆแล้วกลิ่นเนี้ยจะดูสะ สะอาด ดูเป็นผู้ดี ดูแบบว่าเป็นการเป็นงาน ดูแบบเหมาะสำหรับทางการ เป็นกลิ่นที่ ดูสงบ ดูเรียบง่าย แต่ว่าดูดี หมายถึงว่า เออเราดูมี ดูมีอะไรพิเศษนิดนึง แต่ว่าก็คือเป็นกลิ่นที่เรียบง่ายที่สามารถ เอ่อ ทุกคนใช้ได้ ผู้หญิงทั่ว ทั่วทั่วไปก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ อยากจะแนะนำสำหรับ เอ่อ สามีอายุขึ้นมาหน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ใช้แล้วดูสุภาพเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้กลิ่นนี้กิ้งแนะนำเลย แล้วก็ มาเป็นกลิ่นที่ กิ๊กชอบมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่รักมาก เพราะว่า พอได้กลิ่นเนี้ยกลิ่นแรกเลยรู้สึกแบบว่า เออใช่อ่ะ มันใช่เลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆปกติกิ๊กไม่ไม่ไม่เป็นคนไม่ได้ชอบกลิ่นอ่าเป็นประมาณสไตล์ดอกไม้นะคะ แต่ว่ากิ๊กจะชอบกลิ่นประมาณแบบ fresh fresh สดชื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบว่ากลิ่นเอ่อไม่กึ่งผลไม้ทีเดียวน่าจะเป็นกลิ่นประมาณ citrus อะค่ะ citrus ก็คือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว แต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นกุหลาบ เป็นกลิ่นกุหลาบที่กิ๊กรู้สึกว่าดมแล้วไม่เวียนหัว ดมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉีดแล้วมันดูแบบดูแพงอ่ะ เออเป็นกุหลาบแพงๆหรูๆ แล้วก็ฉีดเรารู้สึกว่าแบบ เออเหมือนเสริมสร้างแบบความมั่นใจให้ตัวเองมีจินตนาการอะไรอย่างงี้ก็เลยตั้งชื่อว่ากลิ่น Imagine Imagine แปลว่าจินตนาการ กิ๊กก็เลยจะแบบดีไซน์แพ็กเกจให้มันดูรู้สึกว่าเหมือนแบบโอ้ดู มีจินตนาการนะ มีความฝันอะไรอย่างเงี้ยฉีดเรารู้สึกว่า สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบดูแบบ ดูสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเอ่อเป็นกลิ่นที่แนะนำนะคะ แล้วก็ แล้วก็อยากจะฝากน้ำหอมของผู้ชายไว้ด้วย แต่กิ๊กอะเออไม่ได้มีความถนัด ในเชี่ยวชาญในแต่ละกลิ่นค่ะขนาดนั้น เพราะว่าการดีไซน์ product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ละกลิ่นเนี่ย คือกิ๊กจะเป็นอยู่เอ่ออยู่ที่ดีไซน์ product ฝั่งผู้หญิง แล้วก็คนที่ดีไซน์ product อะคือพี่บุ๋มฝั่งผู้ชาย แต่พี่บุ๋มมาอาจจะไม่ได้มีเวลามาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่คร่าวๆเลยอ่ะกิ๊กก็เป็นคนทำ ad อยู่ กิ๊กก็พอพอจะมีความรู้ที่จะมาแนะนำกลิ่นน้ำหอมสำหรับผู้ชาย ให้เพื่อนๆได้แนะนำ เผื่อบางคนแบบอยากซื้อฝากแฟนอะไรอย่างเงี้ย หรือผู้ชายแบบบางคนก็เออมีลูกค้าผู้ชายจริงๆอ่ะกลิ่นผู้ชายของเราห้าตัวเนี่ยเป็น product ที่น่าสนใจมาก คือกลิ่นที่มันเป็น unique จริงๆ unique คือมีเอกลักษณ์ ไม่เกลอไม่ไม่แบบไม่ท้องตลาดอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นกลิ่นที่ดูแพงมาก เราคัดเกรดแต่กลิ่นที่แบบ ฉีดแล้วคือเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดูดีอ่ะมันดูเสริมบุคลิกเราอะไรเงี้ยค่ะเออแต่กิ๊กก็ฝากกลิ่นน้ำหอมของผู้ชายไว้ด้วยละกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะฝากแบบรายละเอียดคร่าวๆไว้ว่าเออถ้าเราแนะนำกลิ่นให้ คนที่รู้จักเนี่ยเราจะแนะนำว่าอะไรยังไงบ้าง กลิ่นแรกเลย กลิ่นนี้คือกลิ่น dark กลิ่น dark เนี่ยคือประมาณว่านี่นะคะกลิ่น dark ประมาณว่ากลิ่น dark เนี่ยจะเป็นกลิ่นประมาณว่า กลิ่นเข้มนิดนึงคือดูเป็นผู้ใหญ่ดูสุขุมเป็นทางการ สำหรับคนที่ชอบน้ำหอมกลิ่นที่ เอ่อหนัก แต่ว่าดูนุ่มนวลไม่ได้ไม่ไม่ได้หนักแบบว่าเออหนักแบบ แบบฟุ้งจนแบบรู้สึกปวดหัวอะไรเงี้ยไม่ใช่อะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่หนักนิดนึงที่มันติดตัวค่อนข้างดีมากกลิ่นนี้คือแบบติดตัวดีมากเลยค่ะ มั่นใจว่า เจ็ดแปด ชั่วโมงขึ้นไปแน่นอน แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นสายสปอร์ตสายกีฬา เราก็จะแนะนำตัว จะมีสองตัว Passport กับ Reserve Passport จะออกเป็นแนวสดชื่นสดชื่นเหมือนดีไซน์ค่ะ ก็เป็นดีไซน์ประมาณว่าเอ่อให้มันดูสะอาดดู fresh ดูเป็นผู้ชายแบบ เซอร์เซอร์ลุยลุยชอบธรรมชาติ ฉีดแล้วรู้สึกว่าเออแบบเป็นผู้ชายที่เรียบง่ายแบบธรรมชาติดูสดใสอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือกลิ่นก็จะดูสะอาดนิดนึง แล้วก็กลิ่นตัว Reserve เนี่ยจะเป็นผู้ชายแบบเซอร์เซอร์ สายลุย แต่แบบดูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่ามันก็ไม่ได้เรียบง่ายซะทีเดียว แต่ว่ามันดูดูมีแบบ ความบุคลิกลักษณะโดยเฉพาะของตัวเอง เหมือนแบบผู้ชายเซอร์เซอร์แต่ว่าดูดีเป็นคนที่รักตัวเองรักความสะอาด แล้วก็ดูแบบว่าเป็นเซอร์แบบเซอร์แบบสุขุมนุ่มลึกอะค่ะ แบบว่าสะอาดสะอาดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวนี้ เป็นกลิ่นที่เอ่อติ๊งเนี่ยนี่นะคะ เป็นกลิ่นที่ขายดีตัวหนึ่ง เพราะว่าโอโซนเนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกว่า เป็นผู้ชายที่เหมือน sport sport luxury นิดนึงขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งสำหรับเอ่อให้ดูว่า เอ่อเป็น เหมือนแบบผู้ชายออฟฟิศเนี่ยใช้ได้กลิ่นเนี้ยกลิ่นเนี้ยคือสดชื่นเลยสดชื่นแล้วก็แบบฉีดแล้วรู้สึกดีว่า เออเฮ้ยมันดู fresh นะอะไรเงี้ยดู fresh แล้วก็ดู ดูแบบเหมือนฉีดแล้วดูมี layer ดูแบบว่า เออเดี๋ยวนะคะ โอโซนของกิ๊กเนี่ยคือเป็นแบบผู้ชายเจ้าเสน่ห์สุดเท่หล่อและรวยแบบสปอร์ตมากอะไรเงี้ยค่ะ คือนี่คอนคือคอนเซ็ปต์ของเขาคือประมาณนี้ แล้วก็ขอฝากอีกตัวหนึ่งตัวนี้ Elegant Elegant เนี่ยในคอนเซ็ปต์ของเขาอะค่ะ มันก็คือเอ่อผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์แบบล้นเหลือ แบบผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก บุคลิกดี คมเข้ม หล่อเหลา ใส่สูทขับรถหรู Elegant นี่คือแบบเหมือน grand นะคะ คือประมาณว่าดู ดูภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบผู้ชายใส่สูทขับรถแบบหรูๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือแต่ละกลิ่นมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน แต่ถามว่า เอ่อตัวของ HiScent ทุกกลิ่นเนี่ย เออราคาเพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะราคาตัวแทนเออเราทำมาเพื่อที่ที่จะเออ เราอยากให้คนใช้น้ำหอมเราเราชอบ ทุกคนทุกคนสามารถเอื้อมถึงสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากอย่างของกิ๊กอะค่ะเอ่อสามสิบมิลลิลิตรเนี่ยไซส์เดียวกับมาดามฟินแต่มาดามฟินอะขายหกร้อย แต่กิ๊กอะขายอยู่แค่เอ่อ สองร้อยราคาเปิดตัวที่สองร้อย สองร้อยของเราเนี่ยก็คือแค่แบบค่าค่า product ค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็คือมันก็ไม่ได้กำไรอะไรเยอะมากนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเราอยากทำเพื่อที่จะพัฒนา product ให้มันดีขึ้นต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วตัวที่เราใส่ลงไปอะค่ะ ในน้ำหอมแต่ละตัวเนี่ย มันจะเป็นเอ่อเหมือน เหมือนกับเอ่อ เป็น ส่วนผสมที่มันมีคุณภาพอะค่ะแล้วราคาค่อนข้างแรงนิดนึงแต่ถามว่าแต่กิ๊กกับพี่บุ๋มก็เต็มใจที่ที่จะใช้ product ดีๆนะคะเพราะว่าเราทำเนี่ยเราไม่ได้ใช้แค่ตัวเราเองเราส่งต่อให้คนที่เรารักส่งต่อให้เพื่อนเอ่อส่งต่อให้คนหลายๆคนที่อยู่รอบข้างเราเราต้องการให้เพื่อนเราชอบค่ะเอ่อให้คนที่เรารู้จักชอบในกลิ่นที่ที่ที่เราออกแบบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า เราเหมือนทำให้เองก็ต้องทำดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้มันดีแล้วกิ๊กกับพี่ปุ๋มก็ตั้งใจว่าจะทำพัฒนาแบบผลิตภัณฑ์ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าคือเอ่อตอนนี้ต้องขอขอบคุณตัวแทนทุกคนเลยที่สานฝัน ให้ ให้มันมีออเดอร์เข้ามาค่ะแล้วก็มันทำให้กิ๊กกับพี่ปุ๋มมันมีกำลังใจที่จะทำ product ดีๆต่อไป ถ้าไงต้องขอบคุณตัวแทนมากเลยนะคะ แล้วก็อยากเอ่อจะนำเสนอคลิปดีๆอย่างนี้หรือว่าเพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาด้านใต้ได้แล้วก็ฝากเพจของเราด้วย HiScent เอ่อ Perfume กลิ่นน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์ เอ่อพรีเมียมติดทนในราคาที่คุณเอื้อมถึง คือไม่ต้องเสียเวลาไปลองใช้น้ำหอมเกรดที่ เอ่อแพ็กเกจสวย แต่ฉีดไม่ติดติดติดไม่ทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเรานี่คือเน้นแพ็กเกจสวยแล้วก็ติดทนเอ่ออันนี้คือยอมรับเลยเพราะว่ากิ๊ก survey ตัวน้ำหอมในตลาดเนี่ยหลายตัวมากบางตัวก็ถูกบางตัวก็แพ็กเกจดีมากแต่ว่ากลิ่นนี่คือ แทบจะไม่ติดเลยแทบจะไม่ติดทนไม่ไม่มีความรู้สึกเลยเหมือนแบบเหมือน เหมือนเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของเรานี่ก็คือเกรดพรีเมียมไม่ใช่เกรดตลาดนัดแต่ว่าราคาเอื้อมถึงแน่นอนก็เลยอยากจะนำเสนอแล้วฝาก product แบบของเรานะคะไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อแล้วก็ถ้ามีมีความสนใจอยากจะเป็นตัวแทนเราก็สามารถเปิดบิลกับเราได้เราให้ในราคาที่ เออเหมือนเป็นราคาส่งตั้งแต่เปิดบิลครบ หนึ่งพัน แล้วก็รับตัวแทนที่มีความรักและสนใจที่ ที่จะขาย ขายเพื่ออะไรขายเพื่อว่าเป็นการฝึกตัวเองหนึ่งนะคะมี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 เคสหนึ่งที่มาเหมือนเป็นน้องน่ารักน่ารักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาฝึกตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยเขาชอบ product อะอยากขายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันรู้สึกว่า เออดีจังเลยอะมันเป็นการที่แบบว่าเหมือน เป็นการฝึกตัวเองว่าเออ เป็นการเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตตัวเองในการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกำไรอาจจะไม่ได้มากแต่ถามว่า กำไรขวดละห้าสิบบาท วันหนึ่งมีคนทำยอดสูงสุดสิบขวด แค่วันเดียวนะคะแค่เอากลิ่น tester ออกฝากกลิ่น tester ด้วยประมาณนี้ กลิ่น tester จะเป็นหลอดประมาณนี้ ห้ามิลลิลิตร แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ทำทำมาเพื่อเพื่อขายนะคะทำไว้สำหรับตัวแทนเนี่ยไปทดลองกลิ่นให้ลูกค้าดู เฉยๆแล้วก็ สามารถฉีดได้เนี่ยหลอดแค่เนี้ย ห้ามิลลิลิตร เนี่ยฉีดได้เป็นเป็นสิบ สิบ สิบ สิบครั้งเลย ก็ตัวแทนเราก็จะให้อย่างเงี้ยประมาณสิบ สิบกลิ่นครบทุกกลิ่นเพราะว่าตัวแทนจะได้นำเสนอกลิ่นให้ลูกค้าเพราะว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบอ่อนบางคนก็ชอบเข้มบางคนก็ชอบดอกไม้บางคนก็ชอบแบบกลิ่นแนวสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ต้องมีให้ลูกค้าให้เลือกให้มันแบบหลากหลายนิดนึงเนาะแต่ถามว่าท้ายที่สุดแล้วการ present ของเราอะลูกค้าจะชอบไม่ชอบอะมันอยู่ที่ตัวกลิ่นว่าเขาชอบกลิ่นแบบไหน เออจริงๆกิ๊กก็อยากจะให้ลูกค้าลูกค้าสัมผัสทุกกลิ่น เหมือนแบบได้ดมได้ได้รู้สึกว่าเออเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆคนที่ชอบน้ำหอมอะไรเงี้ยลอง ลองมาเอ่อเปิดประสบการณ์ตรงนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันคือทำแล้วก็เออมันรู้สึกว่า เป็นการเติมเต็มความฝันให้ตัวเอง มันก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำให้มันดีที่สุดถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเราจะทำได้ดีถ้าไงเอ่อกิ๊กฝากตรงนี้กับตัวแทนไว้ด้วยนะคะว่าเออเราแบบถ้าชอบใน product เอออยากขายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสนใจจะก็ติดต่อกิ๊กมา เอ่อกิ๊กจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะหมายถึงว่าทั้งด้านข้อมูลทั้งด้านเรื่อง ad หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือสามารถสอบถามได้ ตลอดเวลาแต่ว่ากิ๊กก็จะไม่ค่อยสะดวกจะช่วงเสาร์อาทิตย์แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคือสามารถ call มาก็ได้แบบพี่เออ present กลิ่นให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิ๊กก็สามารถแบบว่า สามารถ call มาเราแบบมาคุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ HiScent กิ๊กเลือกกลิ่นนี้ละกันอ่า HiScent กลิ่นนี้ อ๋อเพราะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่กิ๊กใช้บ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออขอฝากไว้ ฝาก product ของเราไว้ในใจของเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าเออเราตั้งใจทำ อ่าแบบ ด้วยคุณภาพด้วยการดีไซน์ทุกอย่างเราตั้งใจทำแบบอย่างมากๆจริงๆอะค่ะ คือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยจริงๆคือไม่ไม่ใช่ยอดไม่ใช่รายได้ แต่เราต้องการให้ลูกค้าชอบใช้แล้วบอกต่อ อันนี้คือสิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่ามี feedback กลับมามีรีวิวกลับมาเนี่ย เราจะเรารู้สึกดีกับ product ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดีใจที่มีคนชอบนะคะ ฝากไว้ด้วยละกัน